สวัสดีครับวันนี้ก็จะพาเพื่อนๆมารับชม FORTUNDER LEGENDER นะครับ เอ่อไม่รู้เครื่องยนต์เท่าไหร่เหมือนกันนะเดี๋ยวต้องถามเจ้าของรถอีกทีนึง นะพอดีเขาเป็นพี่พี่ของ ยังไงวะ เป็นพี่ ของแฟนโชเฟอร์สาเออโชเฟอร์หนุ่มนะแม่เจ้าเรียกไม่ถูกกันเลยทีเดียวเชียว อาจจะเป็นยังไงเดี๋ยวก็เจอเพื่อนๆรับชมกันได้เลยนะครับ นี่มันร้อนซะเหลือเกินนะขนอมบ้านเรานะวันที่ถ่ายคลิปเนี่ยวันที่สิบสี่มกราคมสองพันยี่สิบสามนะอากาศโคตรพ่อโคตรแม่ร้อนกันเลยทีเดียวเชียว ร้อนแบบนี้มีสิทธิ์ฝนตกเหมือนกันนะต้องหาที่ร่มถ่ายหน่อย นะ อ๋อ นี่ โอ้โหเป็นบุญแท้ๆนะนี่ได้ถ่ายคลิปรถราคาล้านเท่าไหร่ไม่รู้นะเจ้าของรถไม่มาชี้แจงเลย เฮ้ยหมาตกใจนะนึกว่า นึกว่ารถไข่ปะเนี่ย เอา เอาไงดีโชเฟอร์
เอาไงก็ตับสบายเลย
แล้วเจ้าของรถไม่มาคุยสักหน่อยเหรอ
ไม่ รถเล็กรถเล็ก
เอาสเปคคร่าวๆแล้วกูจะรู้ไหมเนี่ย
เอาข้าวๆนะ
ไม่มาหน่อยเหรอ
ไม่ว่างเขาก็
นิดนึงนิดนึง นี่ครับต้องถามสเปคเจ้าของรถนะเจ้าของรถจะเล่นกับเด็กนะครับเราก็เลยไม่รู้เลยนะว่ามันเป็นตัวยังไง นะตัวนี้ Legender สองพันยี่สิบเอ็ด นะ เครื่องยนต์ สองจุดสี่ ลิตร เอ่อหนึ่งร้อยห้าสิบแรงม้าแรงบิดสี่ร้อยนิวตันเมตรนะจับคู่กับเกียร์อัตโนมัติหกสปีด เอ่อหลังคาดำหน้าขามุกน้ำราคาที่ล้านหกล้านเจ็ดมั้งไม่แน่ใจนะถ้าหลังคาดำเนี่ยน่าจะแพงเป็นพิเศษ เลยทีเดียวเชียว นะมีกล้องรอบคันให้ด้วยนะนี่ดู
กี่จุดกี่จุด
เอาเอาด้านด้านหน้าเลยดีกว่านะเออมาที่ภายนอกกันก่อน ทีเขาก็ไม่ยอมมาสักทีนะ
เอาก็ไม่
ก็ด้านหน้าเนี่ย Legender เอกลักษณ์ของเขาก็คือนี่ข้างบนเนี่ยไม่รู้เขาติดเองหรือเปล่า ติดเองหรือเปล่าโชเฟอร์น่าจะติดเองนะ
ไม่รู้อ่ะ
นี่กระจังหน้าสีดำเงาไฟหน้าเป็นแบบสองดวงนะสูงต่ำหรือเปล่าหรือว่าสูงสอง เอ้ยไม่ใช่ต่ำสองแล้วก็สูงตรงนี้ผมไม่แน่ใจเหมือนกันนะแต่เอกลักษณ์ของ Legender ไฟ daytime จะเป็นแบบขีดขีดก้างปลาหรือเปล่าผมไม่แน่ใจไฟตัดหมอก แอล อี ดี มีเซ็นเซอร์หน้ามาให้นะไฟเลี้ยวอยู่ตรงนี้ นะแล้วก็ไฟเลี้ยวอยู่ตรงนี้นะครับก็ทำมา สวยนะกระจังหน้าตัดดำเงานะ โลโก้โตโยต้าจะไม่เป็นแบบแก้วนะถ้าแบบแก้วเนี่ยจะมีเรดาร์อะไร เยอะแยะมากมายก็ว่ากันไป นะดังพึ่งมีกล้องมี
อยู่ในตัวท็อปบอก
เออตัวท็อปน่าจะมีแหละตัวโลโก้แก้วใช่ไหมโจเวอร์มันจะมีเซ็นเซอร์อยู่ในนี้ เออ อ่ะมึงต้องมากูแหละเพราะมึง เคยสัมผัสเคยขับมาแล้วนะก้านปัดน้ำฝนก็รีโวนะเหมือนกันกระจกมองข้างดำเงา นะกล้อง มีไฟด้วยนั่นไม่ธรรมดา นี่เป็นบุญวาสนาที่ได้ถ่ายรถล้านกว่ากันเลยทีเดียวเชียว นี่กล้องรอบคันเอ่อ อะไรวะเนี่ยไฟเมื่อเปิดประตูนะ นี่มีเส้นโครเมียมยาวไปถึงนู่นโคตรสวยนะแม่งเท่จริงๆนะไม่ได้มีวาสนาได้ขี่ นะก็เอ่อมือจับโครเมียมนะมี keyless ใช่ไหมโจเวอร์ ที่อะไรวะเนี่ย
ไปกดเลย
กุญแจอยู่ไหนเนี่ย
ที่นี่รถ
เออนี่กดล็อกไม่ได้นะเพราะว่ากุญแจในรถเป็น Smart Keyless Entry Immobilizer เต็มระบบล้อลอยเท่าไหร่โจเวอร์
ยี่สิบ
ขนาดยี่สิบนิ้วรัดด้วยยางสองหกห้า ห้าสิบ อาร์ ยี่สิบนะครับ เป็นของ Dunlop Dunlop พี ที สาม เอ Grandtech นะครับน่าจะ เอช ที แหละ นะ สวยนะ Legender กายโคตรพ่อโคตรแม่ดีอันดับหนึ่งตลอดการต้อง Fortuner นะครับนี่ บันไดสีดำ นะ ล้อหลังเหมือนกันยี่สิบนะครับ ไฟท้าย นี่โคตรสวยนะเป็น sequential ใช่ไหมนี่นี่ไฟ มึงไปเปิดไฟเลี้ยวไฟหรี่หน่อยสิมันโคตรสวยนะโคตรเท่ Legender นะนี่โตโยต้าบัสเหรอ บายบัส Legender นะผู้นำนำจริงๆนะครับ นะเอกลักษณ์ด้านหลังเนี่ยไฟเลี้ยว sequential ก็คือ นี่ไหลไหลไหล <laughs> ไม่รู้จะอธิบายยังไงนะไฟโคตรเท่นะเท่กว่ารุ่นรุ่นแรกๆที่ออกมานะมีไฟตัดหมอกหลังให้ด้วยนะครับ ด้านหลังก็มี mini skirt หรือเปล่าตัวนี้มันใช้ตีนเตะได้ป่ะได้ไหม ไม่ได้
ผมไม่ทราบ
<laughs> เจ้าของรถก็คือนายซะเหลือเกิน
เปิดได้เลย
ฝาท้ายก็ไฟฟ้า นี่ตรงนี้เป็น Fortuner ดำเงา
ไฟฟ้า
ไม่เสียงแปลกๆไม่มีอะไรแปลกปลอมในรถนะ นี่
มืดเลยนะ
นะนี่ก็ปุ่มปิด นะครับ โช้คค้ำโคตรใหญ่นะใหญ่โตมโหฬารเบาะนี่ พับปึ๊บปึ๊บปึ๊บ <laughs> นี่ที่เขาเอ่อดราม่ากันเรื่องเบาะแขวนใช่ไหมว่าเออมันทำไมทำอย่างนี้ <laughs> นะแต่ก็ยังขายดีนะครับ นะคุณจะว่าไงรถรถมันขายดีอยู่วันยังข้ามมันก็รถมันดีต่อให้แขวนเบาะอะไรนี่มีดราม่าเยอะนะว่ารุ่นใหม่น่าจะเอาออกไปได้แล้ว นะเอา ปิด กดตรงนี้
ถ้ามีคนอยู่แล้วมันจะปิดไหมเอาวัวเข้าไปเลย
นี่เห็นไหม
อ๋อ
ก็ safety อ๋อต้องกดใหม่เราไม่เคยใช้ของแบบนี้นะจริงๆไม่มีวาสนาได้ใช้หรอก <laughs> นะชาตินี้กูจะได้ขี่หรือเปล่าก็ไม่รู้เหมือนกัน นะ ก็มีเอ่อสปอยเลอร์ด้านบนมาให้ rack หลังคาด้านบนเป็นบอกสีเงินมั้ง นะนี่ภายนอก โดยรวมประมาณนี้นะหลังคาดำ wrap นะไม่รู้ wrap หรือว่าเขาพ่นสีผมว่าน่าจะเป็นสติกเกอร์อย่างดีจากโตโยต้า นะมีปัดน้ำฝนด้านหลังให้ด้วย นะ เฮ้ยเอามาดูภายในหน่อยโชเฟอร์ เดี๋ยวจะเล่าความรู้สึกในการขับขี่นะว่าโชเฟอร์คิดเห็นยังไงนะ ภายในนะเปิดฝั่งนู้นหน่อยแสงไม่ค่อยมีว่ะ เปิดแสงไฟได้ปะ ก็ภายในเอาแผงประตูก่อนเลยนะมืดซะเหลือเกิน เปิดไฟแป๊บ แผงประตูนั่นนี่ เออเป็นชิ้นเออสีเทาเทาเงานะมีเส้นเออไฟเออ ในรถนะยาวๆเนี่ยไฟอะไรวะ สร้างบรรยากาศอะไรสักอย่างนึงนี่แหละแล้วก็หนังสีแดงแดงออกเลือดหมู นะนี่ก็เป็นหนังนุ่ม ตรงนี้ก็คล้ายๆกับของรีโวนะค่อนข้างที่จะเอ่อดำเงา นะออโต้สี่บานเลยนะนี่กระจกขึ้นลงออโต้ทั้งสี่บาน ปรับปั๊บกระจก ไฟฟ้า นี่ก็เหมือนรีโว นับก็คือมีช่องวางแก้วน้ำ หนึ่งจุดห้า ลิตรได้นะแต่ใช้งานจริงโคตรยากกันเลยทีเดียวเชียวเหมือนเลยกับรีโวแผงประตูเนี่ยมีไฟตรงนี้มาให้ด้วย นี่ใส่เอกสารลำโพง เอ่อ เอาตั้งแต่ตรงนี้เลยก็แล้วกัน นะปุ่ม smart เอ่อปุ่มสตาร์ท smart key ช่องวางแก้วเหมือนกับรีโวนะครับนี่ตกแต่งโครเมียมนะดีไซน์สวยนะผมชอบนะรุ่นนี้ นะ นี่เปิดปิดฝาท้ายอะไรไม่รู้นี่เตะได้เหรอ นั่นนี่น่าจะเตะได้หรือเปล่าผมไม่แน่ใจนะนี่ปีสองพันยี่สิบเอ็ด จดสองพันยี่สิบสองนะพี่ก็บอกมานี่ parking sensor หน้านะเบาะไฟฟ้าแปดทิศทางหรือเปล่านะ ไม่แน่ใจ นะครับ มาพวงมาลัย แป๊บหนึ่งลองแคบสัก เปิดไฟได้ไหม มีไฟไหม
ไม่รู้มีแต่คนข้างบ่
ไม่มี
นั่นน่ะ อ๋อนั่นมีนั่นข้างบน
อ๋อ นี่ พวงมาลัยเอ่อ multifunction นะนี่ด้านซ้ายบวกลบโหมดอะไรก็ว่าไปปุ่มเรอนะนี่ถ้าคุณเรอก็คือปุ่มกดปุ่มนี้ไม่ใช่นะสั่งเสียง <laughs> รับโทรศัพท์วางโทรศัพท์นะนี่ควบคุมหน้าจอ Cruise Control อยู่ตรงนี้เป็นแบบธรรมดานะไม่ใช่แบบเอ่อแปรผัน นะนี่ Cruise Control ที่เราจะติดใน Revo นี่เหมือนกันนะใช้กันได้แต่ว่าไม่รู้มันต้องเปิดระบบอะไรเปล่า Paddle Shift บวกลบบวกอยู่ขวา ลบอยู่ซ้าย ไฟหน้าออโต้ใช่ไหม ไฟหน้าออโต้ปัดน้ำฝนออโต้หรือเปล่าไม่น่าจะออโต้นะ หน้าจอกี่นิ้วโชเฟอร์ ไม่รู้ ไม่ใช่รถกู้ แปดนิ้วนะหน้าจอมันเปิดยังไงเนี่ยเปิดเปิดให้ไฟ on ได้ป่ะมึงลองเปิด on ดิ
ผมไม่ทราบ
ต้องเหยียบเบรกเหรอหรือว่าไง
อย่าเบรกสตาร์ทจบ
นะแอร์แยกฝั่งสักทีนะเมื่อก่อนที่เขาดราม่ากันนะว่าแอร์ออโต้แต่ไม่แยกฝั่งนี่ออโต้สองฝั่งแล้วนะครับเย็นเจี๊ยบกันเลยทีเดียวเชียว นะเกียร์อัตโนมัติหก speed นะดีไซน์โคตรเท่นะ Eco Power มีมาให้โอ้ปุ่ม Traction Control รู้สึกว่ามี auto Limited Slip ไปด้วย
เบาะไฟฟ้า
นะถ้าจำไม่ผิดตัวนี้เป็นขับเคลื่อนสองล้อนะรู้สึกว่า Legender ตัวเริ่มต้นหรือเปล่า นะไม่แน่ใจเหมือนกันนี่มี cool box หรือเปล่าโชเฟอร์เปิดดิ ร้อนซะเหลือเกินเอามีแบบนี้ซ้ายมือ ซ้ายมือดูไม่ใช่เอามือเขี่ยเขี่ยซ้ายมือนะ โอ้โหตังเพียบเลย <laughs> นะแล้วก็เก๊ะเหมือนกับรีโวนะเบาะหนังเจาะรูคลิปแดง
ผมก็
บอกได้คำเดียวว่าต้องถูกลอตเตอรี่เท่านั้นถึงจะซื้อได้นะ <laughs> สำหรับเรานะลำโพงไม่รู้กี่ตัวนะไม่รู้ได้ของ เจ บี แอล หรือเปล่าผมไม่แน่ใจ นะนี่หนึ่งสองด้านหน้าสี่ด้านข้าง
แต่อย่าง
น่าจะหกแหละ เอาด้านบนลืมนะไฟ แอล อี ดี ในห้องโดยสารโคตรเท่ช่องวางเอ่อช่องใส่แว่นไฟตรงนี้นะกระจกตรงนี้มีมาให้กระจกกระจกตัดแสง ออโต้นะเดี๋ยวเปิดฝาเครื่องยนต์ไว้เลย ร้อนซะเหลือเกิน เดี๋ยวยาวไปนะครับนะ เวลาจำกัดนะพี่เขา ก็ด้านหลังก็ไม่รู้นั่งสบายหรือเปล่านะเดี๋ยวค่อยถามโชเฟอร์ก็แล้วกัน นะแต่นุ่มดีนะเบาะข้างหลังมีที่ชาร์จไฟใช่ไหมเปิดหน่อยโชเฟอร์ มึงต้องช่วยกูแล้วแหละ นี่ที่ชาร์จไฟหนึ่งร้อยวัตต์นะเสียบปลั๊กได้นี่ ก็ข้อดีของเจ้า Legender เลยนะช่องจ่ายไฟสองจุดนะด้านบนเป็น ยู เอส บี อะไร ยู เอส บี ซีหนึ่งแล้วก็ U เออ
ไทยไทยสี่
C ทั้งหมดเลยโอ้โหโคตรดี
สี่สอง
นะดีจริงที่วางแก้วไม่เปล่าตรงนี้ดูดิ เปิดเลย เอาแบบเร็วๆนะเดี๋ยวต้องเดี๋ยวพี่ก็จะไปธุระแล้วนี่เขาอุตส่าห์เอารถมาถ่ายให้เราถ่ายหรือเปล่าไม่ใช่ นี่ที่วางแก้วเขาวางยังไงวะเนี่ยกดดิ
เนี่ยวาง
เอาวางแล้วมันก็จะหนีบเอา โอเค
อันนี้มันเป็นท้ายไง
นะแล้วก็มีที่วางของแขวนของตรงนี้โชเฟอร์กดหน่อยสินี่ ดูตรงนู้นอ่า โอเคนะโคตรดีนะ แอร์ด้านบนนะแบบนี้หลังคาดำ
นี่ข้างบน
นะขับจริงๆก็ เดี๋ยวก็ไปถามโชเฟอร์อีกทีหนึ่ง
โอ้ต้องทำกู
เอาดูเครื่องยนต์กันหน่อยเป็นเครื่องยนต์ยังไง นะเหมือนกับเจ้ารีโวเราหรือเปล่า นะเอาจริงๆนั่นก็คือเครื่องเครื่องยนต์เดียวกันนะแต่ตัวนี้เป็น สองจุดสี่ของเรา สองจุดแปด นะ แต่ สองจุดแปด ของ Legender เนี่ยเอ่อ มัน ห้าร้อย นิวตันนะสองร้อยสี่นิวเอ่อสองร้อยสี่แรงม้าโอ้โห นี่ สองจุดสี่ นะ ก็การจัดวางเครื่องก็ประมาณนี้ นะฟังเสียงเครื่องยนต์หน่อยเป็นไงกุญแจอยู่นั้นหรือเปล่า
เหมือนเหมือน
เอาลองดูดิเครื่องเป็นยังไงมั่ง
นี่เหมือนเหมือนกับยูเลยว่ะ
เหมือนก็พื้นฐานเดียวกันนะรีโว รีโวฟอร์จูเนอร์อินโนวาคอมพิวเตอร์เครื่องเดียวกันนะหมดเลยนะครับ นะแต่เขาจะไปปรับจูนก็เรื่องของเขามึง เหยียบเบรกแล้วกดสตาร์ทดิ กุญแจอยู่นั้นหรือเปล่า ฮะอยู่อ่ะ ไม่ติดอ่ะ
ทำไมมันเหมือนหาหากุญแจไม่เจอ
พี่กุญแจศูนย์พี่
อยู่อยู่
โอ้ดังว่ะ ใช้ได้ปะ เครื่องดัง เออเครื่องเครื่องยนต์ค่อนข้างที่ดังไหมข้างในพอเราลองขับอะไรดังแต่ข้างนอกดังนะ พอเราเอาลูกแทงเดี๋ยวแป๊บนึงเดี๋ยวเปรียบเทียบ สองจุดสี่ กับ สองจุดแปด รุ่นเก่าแล้วรุ่นใหม่นะ รู้สึกว่าตัวนี้จะดัง
บล็อกมันก็บล็อกตัวเดียวกันเนี่ย
ไม่นี่ สองจุดสี่
มันก็หากันแค่
สอง จี ดี รู้สึกว่าสัมผัสได้ถึงความดังนะ แต่รู้สึกว่าเขาจะปรับปรุงมาแล้วนะตัวนี้ไม่มีแบริ่งในลูกปืน นะ เพื่อนเกียรติยังไงดังหรือเปล่า สองจุดสี่ นะลองคอมเมนต์กันได้ นะส่วนตัวผมคิดว่าดังกว่า หนึ่งจุดเก้า นะ เจ้าเจ้าของรถจะด่ากูหรือเปล่าวะเนี่ย นะแต่ดังมีอาการเคๆไม่รู้เป็นไอน้ำมันเปล่านะเจ้าของรถก็เราไม่ไม่ได้สัมภาษณ์แม่งเอ้ย <laughs> เอาดับเครื่องก่อน นะ ก็ประมาณนี้ นะ แต่ผมมองว่า <laughs> Revo เงียบกว่า Revo สองจุดแปด เงียบกว่า Legender สองจุดสี่ นะครับ เออความคิดความคิดส่วนตัวแล้วกันนะ
ลองฟังดู ไม่ต้องความคิดตัวต้นสตาร์ทเลย
เออสตาร์ทเอาลองฟังเสียงกันดู นี่ gen เก่านะ จี ดี เก่านี่ จี ดี ใหม่นะแต่เป็น สองจุดสี่ นี่ สองจุดแปด คนละเรื่องเอาเดี๋ยวมาฟังกัน ดังเหมือนกันนะแต่นี่เงียบกว่านะกริบกริบกว่าไม่ไม่ค่อยเคกยังไงไม่บอกไม่ถูกนะ ก็ก็ก็ไม่ว่ากันนะก็ก็เรื่องของมัน <laughs> เรื่องของแม่
เพราะว่าคนคนมานิดหน่อยกันมีขอ
จูนเหรอ
เพิ่มแรงมา
เพิ่มแรงม้านิดหน่อยนะรู้สึกว่ามีการจูนจูนนิ่งมา เอาเป็นว่าผมคิดว่าความคิดส่วนตัวแล้วกันนะ แล้วแล้วแล้วแต่ความรู้สึกผมว่าเออหนึ่งจุดเก้า ดี แม็ก เงียบกว่าเครื่องนะเอาเฉพาะตัวเครื่องแต่การเก็บเสียงข้างในก็อีกเรื่องนึง นะครับไอ้สองจุดแปดเงียบกว่าไอ้นี่พาดังๆนิดนึงนะ ก็ประมาณนี้เอาโชเฟอร์พูดความพูดถึงความรู้สึกการขับขี่หน่อยเป็นไงคร่าวๆแรงไหมกับ หนึ่งจุดเก้ากระบะ
ไม่รู้ผมผมไม่ค่อยชอบเกียร์ออโต้
มันไม่ทันใจใช่ไหม มันจะวื้อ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 นะ มันจะรอบมันจะไม่ค่อยตัดใช่ไหมรอบมันจะไม่ค่อย อะไรสักอย่างนึงนี่แหละของเพื่อนผมก็เป็นนะ สองจุดสี่ เหมือนกันแต่เป็นรีโวนะเกียร์เดียวกันเครื่องเดียวกัน ไอ้ที่เกียร์หกเนี่ยมันมันต้องลากให้ได้รอบนะมันถึงจะเปลี่ยนเอ่อเปลี่ยนเกียร์ให้ใช่ไหม เอ่ออะไรอีกล่ะ
ไม่รู้กูไม่อ่านกลับเลยรถเขา
รถเขามันแรงนะช่วงล่างก็ไม่ได้แต่งหรือเปล่า
กำลังได้ทำ
ไม่ได้ทำอะไรนะช่วงล่างของ Legender แข็งเหรอ
แข็งนะ เดิม
เดิมแข็ง
เด้งเด้งแต่ว่าหลังมันเด้ง
เด้งๆตึงๆตึบๆนะครับ
มันไม่หนึบ
ถ้าเทียบกับ Highlander Z ของเราล่ะ มันคนละแบบใช่ไหม
เราเปลี่ยนยกแล้ว
แล้วแล้วแล้วมึงคิดว่าอันไหนดีอะขับสองอันนี้ มันมันตึงๆแต่ว่ายัง มันร่อนไหม วิววิวไหมท้ายวิววิวไหม
ไม่
ไม่
ไม่รู้กูไม่ได้ขับเร็วไม่ได้ขับเร็วขนาดนั้น
ความรู้สึกคร่าวๆ
นั่นแหละไม่ไม่ยังไม่เท่าไหร่เพราะว่าไม่ได้ขับเร็วขนาดนั้น
ไม่เท่าไหร่
เพราะว่า
ก็เหมือนโชเฟอร์สาวแล้วมันจับความรู้สึกสตีเลยก็แม่งไม่ได้เลยสักนิดนะขับรถ แทนที่จะเก็บความรู้สึกมาเล่าให้กูฟังบ้างไม่แยกไม่ออก
เอาไปขับเอง
อย่าเลยเกรงใจพี่เขา นะโอเคนะประมาณนี้ละกันนะยาวนานซะเหลือเกินนะนานๆจะถ่ายสักทีผมก็ใส่ยาวไปเลย นะเอาใช้ใครใช้รุ่นนี้อยู่นะมีปัญหาเออเรื่องเออนี่ เขาเจอกันเยอะนะ ไอ้น้ำมันเครื่องพุ่งหรือเปล่านะไม่ไม่รู้เหมือนกันนะต้องถามพี่เขาว่าไอ้น้ำมันเครื่องพุ่งหรือเปล่า
ก็ลองสตาร์ทแล้วก็ลองดึงดู
ยาเลยเดี๋ยวมันกระฉูดรถเขาสีขาวอีกแม่ง นะมีประเด็นอยู่นะแต่ว่าก็ พี่ก็น่าจะไม่เจอแหละหรือว่าไม่ค่อยได้ใช้ โอเคนะคันนี้ล้านเจ็ดนะเอาเป็นว่าล้านเจ็ดแม่เจ้าโว้ย ก็สมราคานะสมราคานะของ คุณภาพเนี่ยโตโยต้าแน่นอนอยู่แล้วนะขับแก้ว นะแล้วเรื่องขายต่อนะไม่ต้องพูดถึงโอ้โหสุดยอดนะ ขึ้นชื่อว่า Toyota Fortuner เนี่ย สุดยอดอยู่แล้วนะคลิปนี้ประมาณนี้แล้วกัน นะโช้คอัพได้สปริงแดงด้วยนี่เออลืมลืมลืม อาจจะมัดรวมเลยนี่สปริงแดงสไปเอ่อสปริงของ Legender โดยเฉพาะ นะ ผมว่าถ้าจัดโช้ค mono สักชุดน่าจะดีนะเห็นที่เขาดูดูกันเขาจัดโช้ค mono monotube ของ Profender ตัวเริ่มต้นนะเอาอยู่เลยขับเร็วโคตรมันนะ ไม่แพงด้วยนะ ก็น่าจะอยู่แต่โชเฟอร์บอกว่ามันมีอาการแบบ ร่อนๆนิดนึงใช่ไหมแข็งๆตึงๆกระด้าง
แข็ง ดังๆนิดหน่อย
มันก็บอกไปบ่ายเป็นคำไม่ได้นะเพราะว่ามันก็จับความรู้สึกไม่ค่อยได้
ถ้าเปลี่ยนโช้คหน้าจบ
เออถ้าโช้คน่าจะดี นะครับ ยางเอ่อล้อมันยี่สิบด้วย
เอาขายต่อเลยโช้ค
ไม่ได้ครับใส่ไม่ได้
ไม่ได้
นะของเราดีไหมโอเคคลิปนี้มานี่แล้วกันนะถ้าชอบคลิปนี้ยังไงก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด subscribe นะใครใช้รุ่นนี้อยู่ใช้ดียังไง คอมเมนต์กันได้นะมีข้อดีข้อเสียยังไงคอมเมนต์กันได้นะอีกอย่างหนึ่งไม่ใช่รถผมนะ แม่งถ่ายรถใครเลยหาว่าเป็นรถกูตลอด <laughs> ก็คือรถพี่ พี่สาว ของของโชเฟอร์หนุ่มก็แล้วกันโอ้โหกูไม่รู้จะเรียกยังไงเออประมาณนี้แล้วกันนะแล้วเจอกันใหม่ สำหรับวันนี้ก็สวัสดีครับผม